สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดี เก็บดอกสโหน ยามว่าง ยามว่าง เก็บเอาไปให้คน ไปแจก เตี้ยไปเว้ย เก็บเอาไปแจกครับเพื่อนๆ ไม่ เผือกนี่เผือก เก็บดอกสโหน เพื่อนๆครับ เก็บดอกสโหน เผือกนี่ เอาไปแจกคน คือผม ไม่ได้ปรุงอาหาร ก็เลยต้อง เก็บ เอาไปแจกทำบุญไป ทำบุญไปครับเพื่อนๆ มันต้องเอาให้ได้จำนวน ดูว่าเขา พอหรือเปล่า แต่พรุ่งนี้วัน แต่เป็นหนึ่งวัน เพราะว่าวันเดียวคงไม่พอ ก็เพื่อ ทุกคน แต่พี่ก็บอกว่ากลับมาอีกครั้งเพื่อ กับคอนเทนต์สนุกสนุก คอนเทนต์เมมเต็ม พี่บอกคอนเทนต์เมมเต็ม ไปตามการถ่ายคอนเทนต์เพียงเท่านี้เพราะว่า เมมเต็ม มันสนุกตรงมีท่า นี่ครับเพื่อนๆโอ้โห เดี๋ยวผมจะเอา ต้นกระพกลบออกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันกินต้นไหนนี่ กินต้นดอกสโหนเอ้ยเผือก เผือกเดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำเผือก อ๋อเผือกมันอยู่ตรงนี้เลยนะ เป็นไงเห็นพ่อชัดไหม?